สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนไปรับชมนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ ต่อนะคะ อ่าแอดก็จะพามาสรุปผลก่อนนะคะของวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนเนาะ อ่าแนวทางรอบเฉพาะกิจนะคะ อ่าออกสองสองหกนะคะแล้วก็ศูนย์สามนะคะศูนย์สามเข้าอยู่นะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ ต่อด้วยนอยพิเศษนะคะแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งนะคะตรงๆนะคะเข้าในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ต่อด้วยบนนะคะสี่สี่แปดนะคะเลขวันนี้มาเบิ้ลหมดเลยนะคะสองสองหก สี่สี่แปด แปดแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ สี่แปดนะคะเข้าวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าเข้าวิ่งรูดนะคะศูนย์มาแล้วนะคะหนึ่งมาแล้วนะคะวิ่งรูดเนาะ สี่แปดเข้าวิ่งรูดนะคะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลของอ่าในตารางนะคะพี่น้องจ๋า ต่อด้วยนอยปกตินะคะแปดสามนะคะ แปดสามแอดไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นหลุดไปนะคะแปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์ ก็หลุดไปนะคะตัวเจาะเข้าวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดนะคะ ศูนย์มาสี่มานะคะ แปดสามยังไม่มาเนาะเดี๋ยวค่อยไปสรุปผลของในตารางนะคะ ต่อด้วย นอย วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เข้าศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าแต่ไม่ใช่ตัวชอบนะคะศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ สำหรับตัวเจาะนะคะเข้ารอบ เฉพาะกิจล่างศูนย์สามนะคะแล้วก็ รอบพิเศษล่าง แปดหนึ่งนะคะตรงๆนะคะศูนย์สามก็ตรงๆนะคะ ศูนย์เจ็ดรอบ วี ไอ พี นะคะเพราะฉะนั้นเข้ารอบ วี ไอ พี นะคะชุดเน้นรอบนะคะ แปดศูนย์ก็เข้าอยู่เนาะสำหรับท่านใดที่พาไปวิ่งไปรูดนะคะ เพราะว่าแอดเจาะได้แค่ ศูนย์เจ็ดนะคะ ไปดูเลขในตารางนะคะพี่น้องจ๋าเลขในตารางเข้าตัวไหนบ้างนะคะ สี่แปดนะคะ สี่แปด แปดหนึ่งนะคะ เลขในตารางนะคะ แปดสามนะคะ ตารางนี่เข้าดีมากๆนะคะนี่นะคะแปดสาม ศูนย์เจ็ด นะคะ ในตารางนะคะ มาหมดนะคะ พี่น้องจ๋าในตารางเนาะ แต่วันนี้เลขมาแบบ เด้งๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้เนาะ ถ้าใดถ้าท่านใด พาไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็เข้าอยู่เนาะ สำหรับศูนย์นะคะ ถ้าศูนย์นี่จะเข้าศูนย์สาม แปดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะคะ เพราะว่า ของวันที่ยี่สิบสองนะคะศูนย์มาแบบเด้งๆนะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์มาแบบ อ่าสามนอยเลยนะคะ มีนอย พิเศษ นอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะคะ แต่ก็ให้เข้า ห้าศูนย์นะคะ แอดบอกว่าศูนย์น่าจะยังมาอีกนะคะ ก็มาจริงๆนะคะ ศูนย์สาม แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ที่ ถูกรางวัลกันเนาะ แอดก็ยินดีด้วยนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณล่วงหน้านะคะ แนวทางวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดเพียรนะคะ พารวยนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆเลิฟนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พี่น้องจ๋าที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ อันนี้ในตารางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจ จ่อให้สองตัวบนล่างนะคะ ถ้าท่านใดไม่ไม่ชอบสองตัวชอบสามตัวก็จับในตารางได้นะคะ เด่น วิ่งรูด ก่อนที่จะรับชมแนวทางนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เลขในตารางนะคะ มี ศูนย์ ศูนย์มาอีก แต่ไม่รู้ว่าจะมารอบไหนนะคะ มีหนึ่ง มีสอง มีสี่ มีเก้า มีห้านะคะสำหรับเลขในตาราง ท่านใดสนใจจับสามตัวได้นะคะ วิ่งรูดนะคะ สอง เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ แอดก็จะพาเจาะนะคะตัวเด่นนะคะสองกับเก้านะคะ สองนะคะก็จะมี สองหนึ่งนะคะ สองสาม สองสี่ สองห้า และสองเก้านะคะคู่เด่นนะคะ ส่วนเก้านะคะก็จะมีเก้าหนึ่งนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะคะ ชุดกันนะคะ แอดให้กันหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้า เก้าแปด แปดเจ็ด ห้าแปดนะคะ เน้นรอบนะคะ ปกติ วี ไอ พี นะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ เน้นตัวชอบนะคะ ปากกาหมึกหมดนะคะเปลี่ยนใหม่ แอดชอบสองหนึ่งนะคะ สองห้าสองเก้านะคะ ส่วนเก้านะคะแอดชอบเก้าหนึ่งนะคะ เก้าสี่ เก้าห้าเนาะไปแบบไวๆนะคะ กันชอบหนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะ เก้าแปดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีนะคะมีแต่ความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ